สวัสดีค่ะ หนุ่ยนะคะ จากบริษัท พาราเทค โพลิเมอร์ โปรดักต์ค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุด ซึ่งเรามีเวลาที่จะมาดูแลรักษารถ คันนี้เป็นรถของบริษัทที่เราใช้ซื้อของ คือเป็นปี สองพันสิบ Isuzu D-Max นะคะ ซึ่งเรามาตรวจสอบดูแล้วว่ารถคันนี้มีความชำรุดเสียหายที่ยางกันกระแทกเพลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการเปลี่ยนยางกันกระแทกเพลาเปลี่ยนยังไง เชิญมาทางนี้เลยค่ะ ขอทีมงานค่ะ เรามาดูตำแหน่งที่ใช้ในการเปลี่ยนตัวยางกันกระแทกเพลากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผ่านการใช้งานแล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่ามันเริ่มทรุดแล้วมันก็เริ่มแข็งกระด้างนะคะ คือตอนเนี้ยเราจะเปลี่ยนไอตัวยางกันกระแทกเพลาเรามาดูว่า มันเปลี่ยนยากหรือว่าเปลี่ยนง่ายขนาดไหนนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเปลี่ยนไม่ยากเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ตัวประแจล็อกนะคะ ขันตัวนี้ออกได้เลย มันจะมีอยู่สองฝั่งนะคะ ใช้น็อตแค่สองตัว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรา sample ไว้ให้ดูแล้วว่าวิธีการถอดเนี่ยมันไม่ยากเลย ถ้าเกิดเรามีตัวแม่แรงตะเข้หรือว่าลิฟต์ยกรถเนี่ยยิ่งทำให้เราถอดง่ายมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันนะคะ อันนี้หลังจากที่ใช้ไอตัวบล็อกมือนะคะ ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ขันแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มีน็อตอยู่สองตัวนะคะ ใช้สำหรับยึดกับไอตัว ชัสซีนะคะ ตัวนี้จะเป็นชัสซีรถค่ะ เหล็กตัวนี้ค่ะ มันจะยึดกับชัสซีรถเลยค่ะ หลังจากที่เราใช้ตัวประแจบล็อกเบอร์สิบสี่แล้ว เพื่อให้ความมั่นใจเรามาใช้บล็อกลมขันให้แน่นอีกทีหนึ่งนะคะ